สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องหนุ่มเลี้ยงม้า Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดม้าตัวนี้ครับผมม้าตัวนี้ก็ชื่อ โอเคล่านะครับผมเป็นม้าสีขาวนี่คืออุปกรณ์เราที่เราจะทำนะครับ นี่ครับทั้งแปรงแล้วก็ตัวยางก็จะเป็นปากฉลามปาก ฟันปลาแบบนี้นะครับผม นะครับผม ครับผมเราจะขัด เราจะทำความสะอาด ทุกเช้าแล้วก็เย็นครับผม ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆ นะครับ จะมีขนออกมาถูๆอย่างเงี้ย มาถ่ายไกลด้วย เนี่ย นะครับ อาจจะขัดออกให้มันจนมันเงาครับผม มาตัวนี้ ไม่ได้ว่าจะให้มันเสร็จทีเดียวคือแบบเราจะทำ ทุกๆวันอะ ที่เรามีเวลา นะครับ ก็ออก แต่น้องจะนิ่งมากแล้วครับผมคือน้องเขาจะชินกับการ ได้การแปลงแล้วครับผมเขาจะชินแล้ว เขาจะนิ่งมาก วันนี้ผมก็จะ ปัดขนออก นี่คือแปรงปัด ถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ประจำคือ ม้ามันเราได้นอนในฟางแบบ มันนอนในฟางแล้วผมคือ ต้องทำความสะอาดมันด้วยครับผมฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาฝั่งนี้ สะอาดมาแล้ว ดึงมาเลย โอเค โอ้โห ถ่าย ขัดลงไปเรื่อยๆ นี่คือการดูแล สุขภาพม้า มันดูดีครับผม ม้าเราเป็นม้าแข่งครับผมเป็นม้าโปโล มาท้ายขน นี่คือขนที่เราแบบขัดออกมาแล้วผม ขนมันจะลุยๆแบบนี้ ครับผม แล้วตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วผมแล้วก็ปัดแปรงออก ขนที่มันลุยๆครับผม นี่ครับผม แล้วก็จะหวีหางให้มันด้วย มันจะมีเศษหญ้าติดอย่างเช่นในเศษฟางครับผมติด ในหางมัน อ่ะ โอ้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มเลี้ยงม้าหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ